เกาะเต่าที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเรียกทับศัพท์ภาษาไทยกันอย่างติดปากนี้ เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักเดินทางจากทั่วโลก แต่ในห้วงเวลา สองถึงสาม ปีมานี้ ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่า ชื่อเสียงของเกาะเต่ากระฉ่อนไปในทางอื้อฉาวจริงๆ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบศพนักท่องเที่ยวหนุ่มสาวชาวอังกฤษ บริเวณโขดหินหาดทรายรี จุดที่สวยงามที่สุดจุดหนึ่งบนเกาะเต่า สภาพศพถูกฆ่าเปลือยอย่างโหดเหี้ยม คดีนี้กลายเป็นคดีสะเทือนขวัญที่ถูกกล่าวขานไปทั่วโลก เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ นักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซียหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบตัว แนวทางการสืบสวนของตำรวจระบุว่า นักท่องเที่ยวสาวคนนี้ชื่นชอบการดำน้ำแบบฟรีไดวิ่ง และมักออกไปดำน้ำคนเดียวเป็นประจำ เบื้องต้นจึงสันนิษฐานว่าอาจประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตกลางทะเล ถัดมาเพียงสองเดือน มีผู้พบศพนักท่องเที่ยวสาวชาวเบลเยียม วัย สามสิบ ปี ในลักษณะแขวนคอตายบนเนินเขา หลังอ่าวตะโนด แรกๆคดีเงียบไป เพราะครอบครัวไม่ติดใจ เชื่อว่าลูกสาวผูกคอตายเอง แต่ภายหลังคดีกลับโด่งดังขึ้นมาอีก เพราะสื่อต่างประเทศตีข่าวว่าอาจเป็นการฆาตกรรมอำพราง ทว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่พบหลักฐานบ่งชี้ไปในทิศทางนั้น นักท่องเที่ยวสาวชาวเบลเยียมนับเป็นคนที่เจ็ดที่เสียชีวิตในรอบ สองถึงสาม ปีบนเกาะเต่า ทำให้สื่อต่างชาติต่างโจมตีถึงเรื่องความปลอดภัยบนเกาะแห่งนี้ ทีมข่าวจึงได้ลงพื้นที่พูดคุยกับตำรวจถึงเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัย รวมทั้งแนะเลี่ยงจุดเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ แม้การเสียชีวิตและสูญหายของนักท่องเที่ยวเจ็ดราย จะไม่ใช่การฆาตกรรมทั้งหมด แต่เกาะเต่าก็มีปัญหาเรื่องความไม่ปลอดภัยอยู่จริงด้วยสภาพภูมิประเทศที่ธรรมชาติยังค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ขณะที่การวางกำลังรักษาพื้นที่ของฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็ยังมีไม่เพียงพอ พันตำรวจโทโชคชัยสุทธิเมฆ สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรเกาะเต่า บอกกับทีมล่าความจริงว่า ก่อนหน้านี้ไม่มีสถานีตำรวจบนเกาะเต่า มีเพียงสถานีย่อย มีตำรวจประจำการอยู่ สามถึงสิบ นาย แต่หลังจากเกิดเหตุฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทำให้มีการตั้งสถานีตำรวจภูธรเกาะเต่า เป็นสถานีระดับมาตรฐาน เพื่อให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวแบบเต็มร้อย โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นจุดเสี่ยงตามสภาพพื้นที่
อันตรายที่ที่จะฝากไว้ของบนเกาะเต่าเวลานักท่องเที่ยวมาบนเกาะเต่าก็ส่วนใหญ่ก็ชอบเดินขับมอเตอร์ไซค์นะถนนเนี่ยมันเป็นถนนที่ขึ้นเนินสูงมากการขับที่ไม่มีความเชี่ยวชาญต่างๆเนี่ย มันก็จะเกิดอันตรายได้ในส่วนการท่องเที่ยวในชายทะเลหรือริมน้ำต่างๆนี่ ก็เวลากลางค่ำกลางคืนที่นี่จะมี นักท่องเที่ยวไปหนาแน่นอยู่ที่หาดไซรี ก็จะมีการดื่มการ ดื่มกัน มีการเมากันบ้าง ก็เดินตามชายทะเลเนี่ยก็ขอเตือนเรื่อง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 เกี่ยวกับ การดูแลตัวเองในส่วนของเวลาดื่มอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่ควรที่จะลงไปเล่นน้ำทะเล
นอกจากนี้ยังมีมาตรการดูแลจุดเสี่ยง จุดล่อแหลม หรือจุดที่เคยเกิดเหตุอาชญากรรมมาแล้ว รวม สี่ จุด สี่ บริเวณได้แก่ จุดแรก บริเวณโขดหินหาดไซรี และสวนหินจปร จุดนี้เคยมีเหตุฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ ปัจจุบันมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด และไฟส่องสว่างเพิ่มขึ้น จุดที่สอง หาดไซรี เป็นจุดที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวอย่างมาก จะมีผู้ที่ชื่นชมธรรมชาติ หลงไหลในทะเลแวะเวียนมาตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน จึงมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ ทั้งทหารและตำรวจคอยตรวจตา จุดที่สาม บริเวณท่าเรือ เนื่องจากเป็นสถานที่เข้าออกเกาะเต่า จึงต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ และจุดที่สี่ บริเวณป่าเขา เพราะเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวประสบอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ส่วนกรณีที่สื่อต่างชาติตั้งฉายาเกาะเต่าว่าเป็นเกาะมรณะ หรือเกาะแห่งการฆาตกรรมนั้น สารวัตรใหญ่เกาะเต่ายืนยันว่าได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่แล้ว
สื่อบางสื่อที่ไม่เคยได้สัมผัสหรือไม่ไม่รู้ข้อเท็จจริงครับ ก็พยายามโยงเรื่องหลายๆเรื่องเข้าด้วยกัน ไม่ว่าเรื่องเดวิดกับฮาน่า ก็เอามาโยงกับเรื่องของวาเลนติน่าที่สูญหาย แล้วเอามาโยงกับเรื่องพบศพผูกแขวนคอตายในคดีนี้ นะครับคดีของเบลเยียมเนี่ยคือพยายามทำทุกอย่างให้เห็นว่าเกาะเต่ามันน่ากลัวตอนนี้ก็แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนเนี้ย จริงๆแล้วก็มีเจตนาอะไร แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราก็ไม่ได้ ไม่ได้มองไปว่า เมื่อสิ่งมันเกิดเมื่อมีการโจมตีเมื่อมีการพูดคุยแล้วนี้เราก็ต้องเพิ่มมาตรการนะครับเราก็จะเพิ่มมาตรการขึ้นไปอีก
ขณะที่ชาวบ้านบนเกาะเต่าเองเปิดใจกับทีมล่าความจริงว่าเกาะเต่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่มีข่าวออกมา
มองส่วนมากจะเป็นคนที่อื่นเขาโจมตีครับเหมือนนักข่าวบางทีก็เขียนข่าวไม่ได้มาเช็คในพื้นที่ คนเกาะเต่าเป็นคนใจดีฮะไม่มีเจ้าพ่อเจ้าแม่ฮะโกหกฮะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันอย่าง ถ้าทะเลาะกันวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ดีกันนะไม่ได้อาฆาตมาตร้ายกันฮะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันครับ
เกาะเต่าเป็นเกาะเล็กๆ ตั้งอยู่กลางทะเลอ่าวไทย ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ไฮไลท์สำคัญที่นักท่องเที่ยวนิยมทำ เมื่อเดินทางมาเยือนเกาะเต่า ก็คือกิจกรรมดำน้ำ ซึ่งติดอันดับท็อป สิบ ของโลก นงเยาว์จิรันดร ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเกาะสมุยยอมรับว่า ข่าวการตายของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เกิดขึ้นบนเกาะเต่า ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวพอสมควร แต่ก็เชื่อว่าจะเป็นแค่ระยะสั้น เพราะในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวจองตั๋วมาเที่ยวล่วงหน้า จำนวนนักท่องเที่ยวปีที่แล้วมีประมาณ สี่แสน คน ส่วนมากเป็นชาวยุโรปที่นิยมมาดำน้ำ และในปีนี้มีนักท่องเที่ยวชาวจีนนิยมเดินทางมามากขึ้น จากสถิติตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมิถุนายน มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาแล้วประมาณ สองแสน คน เพิ่มขึ้นร้อยละสาม เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา สุรเดชพลอยมุกถ่ายภาพ เนื้อแพรพงสุวรรณ ทีมล่าความจริง พิกัดข่าวนาว ยี่สิบหก รายงาน